สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Best Enzo Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา เอ่อ คือยังไงอะคือแบบสอนออกของ Murad แล้วกันนะ ก็ไม่มีคิดจะทำแล้วนะครับ ก็ Murad ไปแล้วกันนะครับ ก็ออกของ Murad แล้วก็สอนทุกอย่างเลยนะ ก็ไปดูกันนะ แต่ยกเป็น trick นะ trick ไม่สอนแล้วนะ ทุกคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้ว โอเคงั้นไปดูที่ไอเทมกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผม มาทุกคนก็อันนี้อยู่หน้าไอเทมแล้วนะ ก็ชิ้นแรกนะ ออกเป็น Mini Soul Reaver นะครับ แล้วก็ออกเป็นรองเท้าตีไวนะครับ จะได้เก็บ stack ได้ไวขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ แล้วก็แบบตัว stun ก็โดนเยอะอยู่นะ เออ แต่ก็แบบเราเราไม่ได้เข้าไปนัว fight อะเข้าใจปะคือเก็บ stack แล้วก็เข้าไปสับอะไรเงี้ยนะ ก็เลยแบบโอเคนะ ชิ้นต่อไปก็ออกเป็น Soul Reaver ครับดาบชิ้นใหญ่เนาะ แล้วก็เก็บ stack ฟาร์มให้มันครบสามสิบนะ จะได้แรงๆ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะครับก็เป็น Spear of Longinus นะ ก็ทำไมถึงถึงออกนี้นะ เพราะว่ามันได้เลือดห้าร้อยแล้วก็ลด cooldown ด้วยนะ มันก็เป็นดีนะ ผมก็ไม่อยากออก Broken Spear นะ เบื่อ Broken Spear เหมือนกัน เพราะว่าสำหรับ Murad ผมว่ามันมันไม่ดี แต่ถ้าใครจะเล่นก็ได้นะ ถ้าเจอแทงเยอะก็ออกเป็นมูรามาสะนะครับ อืม ต่อไปก็ออกเป็นโอมิอาร์มนะ แล้วก็ได้ลด cooldown เลือดด้วยนะ ค่อนข้างคุ้มนะครับ ชิ้นต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นดาบแดงนะครับผม ชิ้นนี้ Murad พลาดไม่ได้นะครับจริงๆ แล้วก็ถ้าเจอตัวเวทเยอะนะ ก็ออกเป็นทอยก็ได้นะ แต่ชิวออโตล็อผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ แต่ถ้าจะออกก็ได้นะ แต่ว่าทอยกับดาบแดงอะสำหรับ Murad ผมว่าคุ้มสุดแล้วนะ ก็เลือกออกตามสถานการณ์นะครับ ชิ้นที่ห้า แต่ถ้าแบบเจอตัวเวทไม่หนักก็ออกเป็นดาบแดงก็ได้นะ ชิ้นต่อไปนะครับก็เป็นก่อเกิดนะ อันนี้ก็ต้องใช้อยู่แล้วนะ เกือบทุกตัวโอเคนะครับ ก็สับของเปลี่ยนเป็นเคียวก็ได้นะ ถ้าเจอตัว burst หนักๆก็ออกเป็นเฟรทานก็ได้นะ ขวานฟาร์มนะครับผม แล้วแต่เกมนะ ถ้าเจอตัว burst แรงๆนะ ออกเป็นขวานฟาร์มก็ได้นะ ส่วน rune Murad นะ ผมไม่ได้ใช้ตีไวยี่สิบหกนะ หรือว่าใครจะใช้ตีไวยี่สิบหกก็ได้นะ อันนี้ผมใช้เป็น Onslaught สี่เม็ดนะครับ แล้วก็ Awake เออที่เหลือนั่นแหละ Awake หมดเลยนะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันกี่เม็ดเหมือนกันแต่ Onslaught สี่นะ อันนี้ก็สีม่วง Accelerator สองนะ แล้วก็สปิริตแปดเม็ดนะครับ อ่า อันต่อไปก็ Dragon Claw หมดเลยนะครับ สิบเม็ด พลังแฝง Murad ผมใช้เซตนี้นะ เป็นสีฟ้าหรือว่าใครจะใช้เป็นสีเหลืองก็ได้นะครับ แต่ผมใช้สีฟ้าเนาะ มันก็แล้วแต่คนนะว่าคนจะเล่นนะ ใช้สีเหลืองก็ได้สีฟ้าก็ได้แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่ความถนัดของทุกคนเนาะ อันนี้ไม่ว่ากันนะครับ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นตัวที่ที่เจอแล้วไม่ควรหยิบ Murad นะ ตัวแรกนะผมให้เป็นอิฟเน็ตนะ เพราะว่า stun ค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ถึกด้วยนะ ulti มันก็สร้างก่อนนะ Murad ค่อนข้างแพ้นะครับ ตัวต่อไปก็ล็อกซี่นะ ล็อกซี่เป็นตัวที่น่ารำคาญนะ แล้วก็มีจับ ตัวต่อไปก็เป็นมอทอสนะครับ แล้วก็โอเมน มอทอสเนี่ยเป็นตัวค่อนข้างถึก แล้วก็มีใบนะ โอเมนก็มีลด damage แล้วก็มีจับนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นลิปโป้นะ ลิปโป้นี่ค่อนข้างถึกนะครับ ถ้าเอามาฟาร์มเนาะ แล้วก็ดูดเลือดด้วยนะ แต่ก็พอถูๆถ่ายๆได้อยู่นะครับ ตัวต่อไปนะ ผมให้เป็นลิงนะครับ เพราะว่าลิงเนี่ยมี stun ด้วยจาก ulti นะ แล้วก็มี ล่องหนนะ ซึ่งแบบ Murad ค่อนข้างแพ้นะ เพราะว่าแบบมันไม่ค่อยเห็นตัวแล้ว เขาสามารถดักเงาเราที่ ดักเงาเราง่ายนะ อ่า ก็ Murad ค่อนข้างแพ้ตัวนี้นะ แล้วก็เราออกรองเท้าตีไวด้วยนะ อ่า ตัวต่อไปเป็นนาครอสนะครับ คอสนาคอสเนี่ยค่อนข้างที่จะพริ้วนะ แล้วก็หลบไดเพชั่นสแลชเราก็ง่ายนะ แล้วก็แบบ แล้วถ้าเขาจะสวนเราเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องยากของนาคอสเลยนะ แล้วถ้าอยู่ในมือคนเล่นเป็นนะบอกเลยว่า Murad แทบจะสู้ไม่ได้นะ ก็อย่าหยิบนะ ถ้าเจอตัวเพศนี้นะครับ ถ้าไม่อยากแพ้นะครับ ตัวอื่นก็ยังพอได้นะ ที่ผมลองเล่นมานะ โอเคนะครับ ทุกคนก็อันนี้ก็เป็นการฟาร์มหลังเวลสี่เนาะ เพราะว่า ตอนเริ่มแรกมันก็แบบ มันก็ฟาร์มเหมือนตัวปกตินะ Murad ก็อันนี้ก็ การฟาร์มให้เร็วขึ้นหลังเวลสี่เนาะ หรือว่าเวลสี่พอดีก็ได้นะ แล้วแต่นะครับ อืม แต่ถ้าเวลหนึ่งเวลสองเวลสามนี่ทำไม่ได้นะ ต้องหลังเวลสี่หรือว่าเวลสี่เท่านั้นนะครับ
Can you hear me, Azzen'Ka? I'm coming for you. Dystopia. A slice in time. Just passing through. A slice in time. Here comes demise. Ah, I miss the calming vibes of the dead. A slice in time. Dystopia.